វើងពីពីរូវន់ទី់ពីពីព្លាងជានពីព្រូវន់ទី្រាងបានពីពីព្លាងជ หัวเริ่มไปแล้ว่รปรวมๆันะครับเชิญย่อลงข้างหน้านะครับถ่ายรูปเชิญถ่ายรูปรุกวมหมดนะ้รับถ่ายทุกหน้านไวชิญมรับล้ฝั่งนะครับเชิญครับเชิญถ่ายหันหน้ามาฝันนี้หันนี้ันี้างนี้ครับหันหังเข้าเวทีครับ เชิญครับหันลังเข้าไปทีหันหน้าวังนี้นะครับนี่นะไปดูช่เอาด้อให้มาวางมาดอกไม้มาวางประคบหน่นะครับเออหลังไม่อยู่ตรงนี้จิงอเคไว้ตรงกลางล้างหน้าเป็นสีชิดกิ๊บมาแอมต้องยื่อยู่ฟังนั่นแหละถึงแล้วแล้วทุกคนไปอยู่ข้างหลังนู่นนะอยู่ข้างหนั้นมันจะได้สวยมันจะได้เห็นเองมากๆใช่ที่นั่งต้องหันหน้าไปข้างล่างข้างล่างบดเลย รถควงเยี่ยีไปยืนด้านไหนด้านหลังนะครับทุกคนเราไปยืนอยู่ข้างหลังหมดเลยค่ะเชิญครับครับพวกเราพ่อแม่ๆนะครับอยู่ด้านหลังเพลงนะครับอ่านหลังให้เวทีนะครับอ่นหลังให้เวทีเชิญครับเชิญครับถ่ายรูปบูทครับพ่อเชิญครับแม่ต่อเชิญครับโอ้ไม่ก้าวแรกอีกจงสั้นจังไงเจ้าบอกมาเจ้าบอกมาต้องไปหมดได้เลยไม่เงี้ยพี่มี มาเล้วๆแต่เชิญครับทุกคนท้าทุกคนครับทุกคนวางมือถือก่อนนะครับ